สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะผัดฟักทองนะคะ ฟักทองใส่ไข่ค่ะ ผัดแบบง่ายๆทานง่ายๆอาหารง่ายๆแต่ว่าก็เป็นอาหารยอดฮิตนะคะ เป็นอาหารง่ายๆแต่ก็เป็นอาหารยอดฮิต ใส่น้ำมันก่อนนะคะ ก็มีน้ำมันมีกระเทียมเจียว ตอนแรกว่าจะแกงฟักทองนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นผัดใส่ไข่ฟักทองใส่ไข่ก่อน เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปลงหลายวันแล้วค่ะ อันดับแรกเราก็เจียวกระเทียมก่อนค่ะ อาหารง่ายๆแต่ว่าเป็นอาหารยอดฮิตค่ะ ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ อร่อยด้วยค่ะ มีประโยชน์มากมาย ลดน้ำหนักลดไขมันนะคะ ลดพุงค่ะ อันนี้พูดตามคุณหมอค่ะ อุ้ยหลีไปแป๊บนึง ไฟแรงไปหน่อยไหม้แล้วค่ะไหม้แล้ว ไหม้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาฟักทองใส่ก่อน ฟักทองใส่ก่อนนะคะ ไม่ได้ใช้เตานาน ใช้เตาไฟฟ้าสะดวก ไม่ได้ใช้เตาแก๊สนานนะตอนนี้เพิ่งจะมาใช้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราผัดกระเทียมเจียวหอมแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาอันนี้ลงไป ฟักทองค่ะ เติมน้ำหน่อยนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันไหม้นะคะ ไฟแรงไปค่ะหรี่ไฟหน่อยนึงกระเทียมไหม้หมดแล้ว ควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ ให้เขาสุกเรียบร้อยเราก็จะใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ ปกติไม่ค่อยตั้งเตาแก๊สค่ะ มันไม่ค่อยถนัด ทีนี้เราก็จะปรุงเครื่องนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ซอสแม็กกี้นะคะ สุกได้ที่แล้วค่ะ ใส่ผงนัวนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ไม่ใช่เยอะค่ะ เพราะว่าปกติก็บางทีก็ไม่ใช้เลยค่ะ ทีนี้เราจะใส่ไข่นะคะ เป็นไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ดสองฟอง สองฟองนะคะ เพราะว่าฟักทองสุกแล้วค่ะ ฟักทองสุกแล้วนะคะ โทรศัพท์ร้อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ว้าว ว้าว ไฟแรงไปค่ะเพื่อนๆ สงสัยต้องใส่ไข่อีกสักใบหนึ่งนะคะ ใบเดียวรู้สึก เออ ไม่ใช่ สองใบมันรู้สึกมันจะดูน้อยๆ ยังไงไม่รู้ ต้องใส่อีกสักใบหนึ่งค่ะ เป็นสามใบนะคะ ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ไม่ถนัดเลยหนอ ร้อนค่ะ ร้อน ร้อน ร้อนค่ะ กล้องก็ร้อนค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปสัก 3-4 ยอดค่ะ เพื่อความหอม ตัดกลิ่นคาวของไข่ด้วยนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็ <laughs> หน้าตาเหมือนคนทำ หน้าตาโอเคนะคะ พอใช้ได้นะคะ แต่รสชาติอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ